เต้นเหรอ
ตื่นเต้นอะไร
ตื่นตื่นเต้นเหมือนกันกลัวเนื้อหาไม่ค่อยดีอ่ะ
อ่ะหายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึก
ตื่นเต้น
รอบแรกเลย
ๆเราจะลึกเกินมามาพร้อมนะ
ต่อนะครับ
แบบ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 
<laughs> ขอไอแป๊บนึง
โอ้โห
โห
โควิดโควิดแน่ๆเลยโควิด
จะอักเลือดเลยไหมขนาดเนี้ย
อันนี้อัน อันนี้ไม่ได้แกล้งนี่ของจริง
เออ
โอเคพร้อมละ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ฮาร์ดชิป
ตบมือ
โอ้ทุกคน energy จะเยอะขนาดไหนเนี่ยวันนี้ topic ที่จะมาพูดเกี่ยวกับ podcast ที่แบบมั่วๆมาลงกันอย่างงงๆนะก็คือทำไมเด็กวัยรุ่นสมัยนี้หรือเด็กยุคใหม่อ่ะถึงไม่ค่อยพูดคุยกับพ่อแม่ทุกคนคิดว่าไงบ้างในแบบหัวข้อนี้
ก็ดีนะ
มันอาจจะตรงกับหลายๆคนที่แบบว่าดูอยู่ฟังอยู่สิ
อืม เรามาเริ่มฟังความคิดเห็นกันเลยดีกว่าทอนคิดว่าไงคะ
คิดว่าเนื่องจากในปัจจุบันนะครับวัยรุ่นส่วนใหญ่ได้มีปัญหาหลายเรื่องด้วยกันนะทางด้านการเรียนความรักก็วัยรุ่นส่วนใหญ่เนี่ยไม่กล้าที่จะไปปรึกษาผู้ปกครองเพราะว่ากลัวจะโดนด่าโดนว่าจึงไปปรึกษาเพื่อนๆแล้วในการปรึกษาเพื่อนๆเนี่ยอาจจะได้คำแนะนำที่ไม่ดีจึงจึงอยากจะให้คำแนะนำว่าให้ไปเปิดใจผู้ปกครองดีกว่าพูดคุยกันให้เข้าใจนั่นแหละตัวอย่างปัญหาการตั้งครรภ์ของวัยรุ่นเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยที่จะกล้าพูดเพราะว่ากลัวจะโดนด่าอะไรประมาณนี้อะครับ
อืม
อืม เพราะว่าถ้าไม่กล้าคุยเนี่ยอาจจะไม่ได้คำปรึกษาที่ดีครับก็อยากจะให้ไปปรึกษาดีกว่าจะได้คำแนะนำที่ดีกลับมาด้วยครับแค่นั้นแหละ
จูนมีอะไรจะเสริมไหม
แบบว่าถ้ามีปัญหาใหญ่มากจริงๆแล้วมันจำเป็นต้องบอกอะเราก็ควรจะที่จะต้องบอกเขาแต่ถ้ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเราก็ปรึกษาเพื่อนก็ได้เป็นแบ่งเป็นเคสเคสไปดีกว่า
อืมแต่อย่างเช่นปัญหาที่น้องยกตัวอย่างมาเนาะมันก็
อืม
อ่าอันนั้นต้องแน่นอน
คือ คือยังไงทางอันเนี้ยมันมันมีทางเลือกไม่กี่ทางสำหรับคนที่ตั้งครรภ์อยู่แล้วเว้ยมันมีทางเลือกคือทำแท้งเพราะวัยไม่พร้อมกับทนเลี้ยงต่อไปซึ่งถ้าเลี้ยงต่อไปอ่ะยังไงปัญหานั้นอ่ะเธอเธอยังไงเธอก็รอถึงวันที่เธอคลอดแล้วค่อยบอกเขาไม่ได้อยู่แล้วป่ะ ส่วนปัญหาทำแท้งอ่ะถ้าเธอไม่บอกผู้ใหญ่อ่ะแล้วถ้าเธอไปทำแท้งเถื่อนแล้วเธอแบบเกิด
มันก็จะอันตรายกับตัวเราเองด้วย
ใช่เกิดแบบตายหรือ ตกเลือดมากเกินไปอะไรเงี้ยเออมันก็มี
เสียเลือดมาก
จริงๆมันผิดกฎหมายนะทำแท้งเถื่อนอะ
โอกาสที่แบบ ใช่ก็แบบเด็กวัยรุ่นอ่ะมัน มันน้อยคนที่จะเดินเข้ามันน้อยคนมากเลยนะที่จะเดินกล้าเดินเข้าไปหาหมอ จริงๆโดยที่ไม่มี
เพราะว่าแบบ
เพราะว่า
ผู้ปกครองเดินเข้าไปด้วยอ่ะ
บางคนเขาไม่คิดไง
เรื่อง อายด้วย
อืม
ฉะนั้น พกถุงไว้ดีที่สุด
ใช่ คือมันมันห้ามไม่ได้อยู่แล้วในเรื่องแบบเนี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ห้ามว่าไม่มีแต่จริงๆไม่มีดีกว่าเพราะอะไรไม่พร้อมแต่ถ้าจะมีจริงๆก็พกถุง คือดีที่สุด
ยืดอกพกถุงกันไว้นะคะ
เราต้องการไว้
อือฮึ
ถุงพลาสติก
อ่ะ
เด็ดตบเลย
เฮ้ยลืมไปช่วงนี้เขาลดอยู่ต้องเป็นถุงผ้า
ใช่
พาไม่กัน
ถุง
เดี๋ยวเราออกจาก topic มาเยอะแล้วนะ
อืมแล้วเรา
เรามาไกล
ค่ะเราออกประเด็นกันมานานแล้วงั้นไปที่ topic ต่อไปดีกว่า topic เดิมแต่เรื่องใหม่เรื่องใหม่
หัวข้อใหม่
หัวข้อใหม่ในความคิดต้นข้าวปัญหาเนี้ยมันแบบเกิดจากอะไร
เราว่ามันเกิดจากที่ พ่อแม่เขาอาจจะ ไม่เข้าใจในมุมเรา แบบยังไงพ่อแม่เขาแบบว่าผ่านอะไรมาเยอะอะ แล้วพอแบบเขามาแบบมีเราอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะคิดถึงแบบให้เรามีอนาคตที่ดีเขาอยากให้เรามีทางที่ดีอะ นั่นแหละพ่อแม่ที่ต้องการแต่แบบสำหรับเราคือแบบวัยเนี้ยมันคือวัยสนุก เราก็อยากสนุกเราก็อยาก เรื่องเรียนอะมันอาจจะยังไม่ได้อยู่ในหัวเราถึงขนาดร้อยเปอร์เซ็นต์ไง
อ๋อก็คือแบบว่าถ้าการถ้าการใช้ชีวิตของเราเป็นตรงกลางแล้วตรงกลางเส้นทางตรงมันคือเรียนอ่ะแล้วก็อยากจะแบบแวะชม ต้นไม้ที่อยู่ข้างทางที่สูงขึ้นมาอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
เอออะไรอย่างนั้น
มันก็คือเราไม่อยากที่จะเรียนอย่างเดียวถูกไหม นั่นก็เลยเป็นปัญหาที่ต้นข้าวคือว่ามันทำให้เด็กไม่คุยกับพ่อแม่
ใช่ อาจจะเรื่องคำพูดของเขาหรือว่าแบบว่าความคิดของเขาอาจจะแบบ เราไม่กล้าที่จะ
อืม
เออเอาตรงนี้ไปปรึกษาเขาเพราะเรากลัวที่แบบจะไม่ได้อะไรกลับมาแล้วจะโดนทับซ้ำไป
มองว่าความต่างของเจนมันเป็นปัญหาถูกปะ
จริง จริง
อืม
แค่เขาอยากที่จะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับเราแต่บางที
อืม
สิ่งที่ดีที่สุดของเขาอ่ะมันไม่ได้ดีที่สุดสำหรับเราสำหรับเรา อันเนี้ยก็คือ ก็คิดมาตลอดแหละว่าเออเขาก็หวังดีแต่เราก็ ถ้าไหนมันหนักไปหรือว่าอันไหนมันแบบเราไม่โอเคเราก็ควรที่จะบอกเอออันนี้หนูไม่โอเคนะ ไม่เอาได้ไหม
เอ้ยแล้วเคยเป็นอย่างนี้ป่ะแบบว่าเราทำแล้วแต่เขาไม่เห็นน่ะแล้วเขาก็ด่าเราอะ
เป็น
อ่าใช่ใช่เป็น
อ่านหนังสือชั่วโมงนึงเปิดเข้ามาเล่นโทรศัพท์อยู่ เป็น <laughs> ทุกคนต้องเคยแหละจริง
เออ เราเป็นบ่อยมาก ตอนนั้นน่ะเราอ่านตั้งแต่เที่ยงถึงห้าโมงอะแล้วเราเล่นโทรศัพท์ตอนห้าโมงครึ่งพ่อขึ้นมาเมื่อไหร่จะอ่านหนังสือแล้วเราโดนหยิบโทรศัพท์ไปเลย
คือทุกคนมันจะเป็นอะเหมือนกับว่าการการจับความรู้หรือการดูความรู้อะมักจะเป็นในช่วงที่
ๆอืม
เหมือนพอเราพอพอพอเราจับปุ๊บเว้ยเราจะล่องหนได้
จังหวะนรก
เขาไม่เห็นเรา
เออ
จับปุ๊บเราล่องหนเลยเว้ยยิ่งกว่าพระคุมล่องหนอีกคือความคิดของทุกคนอะมันคือมองว่า
เออ จริงจริง
ทุกคนมีทางของตัวเองใช่ปะ
ใช่
ใช่
แบบไม่อยากไม่ได้อยากให้แบบพ่อแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยมองว่าเราต้องเดินตามทางที่เขาบอก
ใช่
เราแบบแค่อยากเลือกทางของเราเอง
เสมอไป
เออเรารู้ว่าพ่อแม่ต้องการสิ่งที่ดีสุดสำหรับเราแต่ว่าแบบบางทีเราอาจจะไม่ได้อยากเดินทางนั้นก็ได้เราอาจจะแบบพ่อแม่อยากให้เราบินแต่ความจริงเราเป็นปลาอย่างเงี้ย
เราอาจจะเราอาจจะลอย
ฮะ
ลอย
เราไม่
ฮะ
เราไม่ เราไม่วินเราลอย
มาจากไหน
ยังไงสิ
ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรวะงง
ฉันจะพาเธอลอย
กลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อนลอย
ล่อง
กลับมาก่อน
กลับมาก่อน
มากลับมาที่ topic เดิมนะคะ
เออกลับมาที่ topic เดิมนะคะสรุปว่าต้นข้าวก็คิดว่าการที่แบบที่เราพูดคุยไม่ได้มันก็เป็นเพราะว่าความต่างของ gen แค่นั้นถูกปะ
อารมณ์แบบอย่างเงี้ยเราเลือกที่ไปจะไปทางขวาแต่พ่อแม่เลือกที่เราจะให้เราไปทางซ้ายอันนี้มันน่าจะอยู่กันที่สองคนที่แบบว่าควรปรับจูนมาที่ตรงกลาง พ่อแม่อาจจะแบบยอมแบบยังไงอะ
อืม
ยอมแบบ อืมเขาเรียกไงเดี๋ยว
ลด การสปิกลดลงนิดนึง
ยอมลดความ เออจะมานิดนึงเราก็ควรที่แบบจะเข้าใจเขาอีก
เข้มงวด
ขึ้นมาอีกนิดนึง เราต้องปรับจูนเข้าตรงกลางเราว่ามันดี
อืม
ใช่
ที่สุด
ความจริงอะเด็กเด็กเจนเราอะ ค่อนข้างมองว่า ค่อนข้างแบบในทั้งข้อดีและข้อเสียเลยนะคือมองความคิดตัวเองเป็นหลักมากเกินไปเว้ยในความคิดฉันนะ
ใช่อันนี้ก็เห็นด้วย
แต่ว่าผู้ใหญ่ยุคยุคที่เป็นพ่อแม่เราอะหลายๆคนก็ยึด คือแบบลูก ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นอะเข้าใจ feel ปะ
เข้าใจเข้าใจเลยอะ
ถ้าเจอถ้าถ้าพ่อแม่เป็นคนที่ยึดความคิดตัวเองมา หลายๆเปอร์เซ็นต์ลูกจะยึดความคิดตัวเองเป็นหลักเหมือนกัน แล้วเวลามาเจอกันอะมันจะเหมือนแบบร้อนกับร้อนอะยังไงมันก็ไม่เย็นขึ้นเว้ย
อืมก็เป็น
เออ ซึ่งตรงตรงเนี้ย
แต่สำหรับ
เป็น
อืม
ถ้าจะให้คำแนะนำจริงๆก็คือปรับจูนกันอย่างเดียวเลย
อารมณ์เย็นก่อนแล้วค่อยพูดกัน
อืม
ให้พ่อแม่เข้าใจลูกมากขึ้นและลูกก็เข้าใจพ่อแม่มากขึ้น
อืม
ในทางคิดเรานะ นั่นแหละดีที่สุด
ใช่ ได้บทสรุปของปัญหานี้แล้วนะทุกคน ปรับจูนกันดี
มีแล้วค่อยๆพูด
ๆใช่
ค่อยๆ
จากที่แบบสองประเด็นที่ผ่านมา ค่อนข้างพูดไปได้เข้าใจได้ในในระดับความหมาย ต้นไม้คิดว่าไงบ้าง
ใช่บอกเลยว่าบอกเลยว่าอันไหนมันดีมากเลยทั้งสองประเด็นแต่มันจะมีลึกกว่านี้อีกที่ผมจะพูดต่อไปนี้ มันจะเชื่อมโยงกันหมดเลย
อ่า
เรื่องผมจะพูดก็คือ
ต้นไม้ต่อเลย
ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีครับว่ากระสอบทรายนะ กระสอบทรายก็เหมือนกับเช่นแบบว่า เราต้องการที่จะเอาใจเขาอย่างเงี้ยเราก็ไปคุยกับเขาชวนเล่นแต่เขากลับ ปี๊ดแตกใส่เราอย่างเงี้ยหรือไม่ก็เขากด คนคนหนึ่งอยู่แล้วเราก็เขามาลงใส่เรา ทำให้เราคิดไปเลยว่า เราไม่อยากจะ เอาแล้วถ้าเกิดเราทักทำอะไรเขาก็คงลงที่เราอีก มันเป็นติดอยู่มันจะลงเข้าไปในจิตใต้สำนึกของเราว่า แล้วถ้าเกิดเราทักเราจะโดนเขาด่าเราก็เลยจะไม่กล้าคุยกับพวกพ่อแม่อีกแล้วครับผม
อืมมันก็เหมือนเป็นืปัญหาของแบบเด็กที่พ่อแม่ทำอาอาจจะแบบพ่อแม่ทำงานหนักแล้วก็เครียดกับเรื่องงานแล้วพอกลับ
อ ม
ใช่
มาบ้านในตอนเด็กๆเราอาจจะแบบน่ารักใสๆไงไว้น่ารักใสๆไว้กำลังแบบ คุณพ่อคุณแม่
อืมเขาไม่ได้ว่าอะไรเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืมแล้วพอโตมา
อืม
พอเราพูดเรื่องอะไรไปอย่างเงี้ยแล้วพอเขาเหวี่ยงใส่อะเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราพูดพูดอะไรผิดหรือเปล่าทั้งที่เราเคยทำได้ใช่ไหมแล้วมันก็จะกลายเป็นว่า
ใช่
เรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะคุย
อันนี้เคยเจอประสบการณ์ตรงเหมือนกัน อันนี้ไม่ใช่แค่พ่อแม่นะ อันนี้คือแบบญาติด้วย ประมาณว่าญาติกับพ่อแม่เราแบบเขาทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายเว้ยเขาจะไม่ลงที่ใครแต่เขาจะมาลงที่ลูกหลานอะ
อืม คือแบบตีวัวกระทบคาดปะแบบ เธออะอย่าทำตัวแบบนี้นะอย่าทำตัวแบบแม่เธออะไรแบบเนี้ย
อ่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่เราก็จะใส่แบบว่าว่าแบบดูไว้นะว่าเขาเป็นอย่างงู้นเขาเป็นอย่างนี้ เราจะรู้สึกว่า
อืม
เราเป็นแค่ตัวรับอารมณ์ของพวกเขาแค่นั้นหรอ
เออเอ้ยมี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 อย่างหนึ่งอ่ะ
เชื่อว่าแบบ
อีกอีกอย่างหนึ่งอ่ะเคยเคยเป็นปะผู้ปกครองชอบสอนเราว่าห้ามพูดคำหยาบนะลูก
อะเคย
เป็นเป็นเป็นตลอดเลย
เออเออแต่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 ดันพูดเองอ่ะ เออ
อ่าใช่
เขา
ประมาณแนวว่าแบบว่าให้ไปพูดกับเพื่อนอะให้ไปพูดแบบกับเพื่อนได้นะแต่ถ้ามาพูดในบ้านอะอย่าพูดดีกว่า
อ่าอ่าอันนี้เหมือนกัน
มันก็เหมือนคือเขาอ่ะเขามองว่าการที่เราไม่พูดอ่ะมันคือทางที่ดีแบบในในเรื่องของมารยาทใช่ป่ะเขากลัวเราเขาอาจจะแบบกลัวเราติดเป็นนิสัยไปพูดกับคนอื่นหรือเปล่าซึ่งความจริงอ่ะเราสามเราสามารถแยกแยะได้แล้วเว้ยว่าเราจะพูดกับเพื่อนหรือพูดกับ คุณครูอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ได้ใช้คำหยาบถูกปะล่ะ
ใช่
แต่บางทีมันก็อาจจะหลุดมานิดนึงอะเนาะ
อันเนี้ย
หลุดเอ้
เคย
ก็เป็นความผิดของ
ยแต่ว่าเราหลุดเราก็ขอโทษตลอด
อันอันนี้ก็อันนี้ก็ไม่ใช่ความผิดของพ่อแม่นะคะนี่คือความผิดของตัวตัวแกเองเนาะ
ของเรา
ใช่
อันนี้ไม่ได้นะในเรื่องมารยาทถ้าถ้าเป็นเราตอนเด็กๆอย่างปหกปห้าปหกอย่างเงี้ยมันเป็นวัยที่กำลังอยากรู้อยากลองถูกปะล่ะเพราะฉะนั้นมัน
ก็ทำ
ใช่
ก็อาจจะมีที่พ่อแม่บอกว่าเอ้ยอย่าพูดนะคำหยาบอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีแหละ
อันนี้ประสบการณ์โดยตรงอะตอนปห้าปหกเราไม่เคยเจอคำหยาบไม่เคยเจอใครแบบด่าพ่อแม่เราล้อชื่อพ่อแม่เราพอขึ้นมหนึ่งมาเจอเพื่อนแบบล้อชื่อพ่อชื่อแม่เราร้องไห้แล้วไปฟ้องแม่
ว่าแต่
อันนี้เหตุการณ์จริงเลย
เฮ้ยแต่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 เรื่องเนี้ยพ่อแม่เราโคตรชอบเลยนะเว้ยแม่แม่เราบอกว่าอะไรรู้ป่ะเออยินดีเลยยินดีแม่แม่ชอบจะได้จะได้รู้จักกันมากขึ้น
อย่างแต่ว่า แต่ว่าฉันน่ะเป็นคนหนึ่งที่ตั้งแต่อนุบาลเป็นเด็กน่ารัก เราโตมาปหนึ่งปสองปสามอ่ะด้วยความที่ว่าเราเรียนเอกชนที่เป็นอินเตอร์ที่เป็นแบบ อี พี อ่ะภาคภาษาอังกฤษเขาก็จะแบบ
อ่า
คือเข้มกับการไม่พูดคำหยาบมากเลยนะแล้วเราก็มองตอนนั้นเราก็ยังเป็นเด็กใสๆที่มองว่าคนที่พูดคำหยาบดูไม่ดีเลยอ่ะแก feel นั้นอ่ะ
ตัดภาพมาตอนนี้ตัดภาพมา
จริง
เออ
ตอนนี้
ตัดภาพมาตอนนี้คือแบบคนละ
ชอบ
feel มากแต่แบบตอนนั้นอะตอนปหนึ่งปสองคือจริงๆนะเว้ยปหนึ่งปสองปสามอะต้องเรียกเพื่อนว่าคุณด้วยนะ แบบเรียกกันแบบ
โอ้ โห
ขนาดนั้น
คุณคุณคุณจูนคุณจูนกินขนมกันไหมอะไรแบบเนี้ย
อืม
แกแล้วตอนนั้น
หรือเราแบบปะฮะ
ตอนนั้นสิ่งที่แบบที่สุดเลยคืออะไรรู้ป่ะในห้องอ่ะมันมีคนที่โตกว่า โตกว่าแบบโตอายุอ่ะ
อือฮึ
แก่ปี
โอ้โหไอ้เรื่องนี้สนัด
ไม่
สนัดมากเพราะเด็กสุด
เสร็จเสร็จแล้วอ่ะของฉันตอนปหนึ่งปสองอ่ะพออาจารย์ประจำชั้นรู้ใช่ป่ะเออคนเนี้ยโตกว่านะก็ให้เรียก คุณตามด้วยพี่แล้วตามด้วยชื่อ
คุณพี่
คุณพี่
โอ้โห
คุณพี่จูนซึ่งแบบพอเราโตมาแล้วก็ชินกับการเรียกก็เราก็ชินกับการเรียกเพื่อนเพื่อนคนนั้นว่าคุณพี่แล้วตามด้วยชื่อใช่ป่ะซึ่งแบบพอโตมาแล้วเราก็ เราเราเราตัด
ตั้งเกียรเนาะ
เราตัดสินใจไม่ถูกว่าเราจะเรียกเขาว่าอะไรจะเรียกชื่อห้วนๆแปลกๆจะเรียกว่าคุณพี่เหมือนเดิมมันมันก็ไม่ใช่อ่ะก็เลยตัดปัญหาด้วยการที่ทักด้วยกันแค่โบกมือเฉย
<laughs> สวัสดี
ๆเออโบกมือเฉยๆสวัสดีแล้วก็หายไปเลยแล้วก็เดินสวนกันไป
ได้มากเลย
อุ้ยเราเราหลุด
แม่
topic เรามาเยอะเหมือนกันนะพูดถึงอะ
เออ
ใช่
เออ
topic หลักคืออะไรนะของต้นไม้อะ topic ต่อไป topic ต่อไปก็คือ เออ อะไรเดี๋ยวพูดก็ไม่ชัดงงก็งงเริ่มมึนแล้วนะ สี่ทุ่มครึ่งเอง
ไปจูนไป
จูนจูน
ว่าว่า
จูนจูนให้หน่อย
ฮะ
จูนจูนให้หน่อย
ขอจูนจูนให้หน่อย
topic topic
ก็คือฉันน่ะจะพูดเรื่องที่ว่า หลายๆคนน่ะมีปัญหาเหมือนเหมือนกันเลยเว้ยซึ่งปัญหาที่ฉันอยากจะเล่าอ่ะก็คือปัญหาที่แบบเจอกับตัวเองเลย ก็คือการที่แบบเวลาเราเล่าเรื่องอะไรไปอะ ชอบเอาไปเล่าต่อ รู้ตัวอีกทีก็คือคุยเพิ่งคุยกับเราเสร็จเลยแล้วเราก็บอกแล้วนะว่าเฮ้ยอย่าอย่าเล่าให้ใครฟังนะเรื่องเนี้ยเสร็จแล้วก็ไปนั่งหลังบ้านแล้วก็มีพ่อพ่อแม่เพื่อนโทรมาแล้วก็ฝอยแตกเลยจ้า
ใน Facebook แม่กับป้าเป็นอะไรที่แบบไม่อยากเข้าไปรื้อค้นไม่อยากเข้าไปส่องไม่อยากเข้าไปอะไรทั้งสิ้นอ่ะเพราะมันจะเป็นการรวมแบบทุกอย่างอ่ะเพื่อนที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ประถมอ่ะมันก็จะเห็นเราอีกมุมนึงเพราะว่ารู้สึกว่าขึ้นมัธยมมามันเปลี่ยนตัวเองอะเปลี่ยนไปเยอะซึ่งเปลี่ยนเป็นทางที่ตัวเองคิดว่าดีขึ้นแล้วก็ไม่อยากกลับไปมองในวัยประถมแล้วมันแบบกูทำอะไรลงไปอะไรลงไปวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนที่อยู่ในช่วงเวลานั้นอ่ะมันก็จะรับรู้ไงแล้วมันก็จำได้แล้วพอมาอยู่ที่นี่ปั๊บมันก็เอาไปแล้วต่อ
อีกอีกคน ตอนประถมจูนเทพปะ
ไม่รู้ต้องถามเพื่อน
อาจจะปุกปิกตั้งแต่ประถมแล้วก็ได้ปะ
ทำไมทุกเออ
น้องปุกปิก
เออ
คือเพื่อนแม่หรือว่าแม่ดูได้เว้ยแต่เราจะไม่อยากให้เพื่อนเรามาเห็น
ที่ตอนนั้นกำลังน่ารัก
งั้นมาสรุปคลิปสำหรับที่ผ่านที่ที่เราพูดกันไปในวันนี้ก็เป็น topic เบื้องต้นสี่หัวข้อที่อยู่ใน topic นี้ซึ่งหลายๆคนอาจมองว่ามันแบบไม่ได้มีแค่สี่หัวข้อนี้แต่เราก็ไม่ได้หยิบยกออกมาพูดกันเนาะ
มีคำคำนี้ที่แบบว่าบางคนอาจจะเจออะหลายๆคนอาจจะเจอนะที่คำที่ว่าเราเล่าอะไรไปแล้วสุดท้ายเขาจะจบมาด้วยว่าเอออย่าทำอะไรแบบนี้ไหมตั้งใจเรียนหนังสือดีกว่าเราว่าคำนี้มันแบบเจ็บมากนะเวลาเราเล่าอะไรให้เขาฟังแล้วมันจบด้วยคำเนี้ย
จบอยู่เหมือนกันนะยังไงก็สำหรับทุกคนที่เจอปัญหาแบบนี้นะก็พวกเรา HardShip Studio ขอเป็นกำลังใจให้
ฮาร์ชิป
ขนลุกอ่ะ
สตูดิโอ
ได้เสียงไว้ด้วย
คัดลอกได้แล้ว
เย่ถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลาแล้วพวกเราก็คงต้อง
ลอนไปกา
ลาไปก่อนค่ะ
ก่อน
ขอบคุณครับ
แล้วถ้าลาไม่ไปอ่ะ
ลาไม่ไปเอาม้าไปแทนดิ
ก็ให้หมาไปเถอะหรือ
ก็
มาไม่ไปก็
โอ
รอ
เข็น
เคเล่นมุกทับกันมันกระจายเลยจ้ะ
ลาลาไม่ไปก็เดินไปไง
อ๋อ
โอ้โหเล่นเลย
จุดจุดจุดใส่
งั้นสวันนี้เดินไปก่อน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดี
เราเดินกันไปก่อนนะคะบ๊ายบาย